สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อป วีระพลนะครับในฟุตบอลวันอาทิตย์ครับโอ้โหเมื่อคืนนี้ใครจะคิดนะครับว่าอาร์เซนอลครับจะสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้และก็เข้าชิง เอฟ เอ คัพได้สำเร็จนะครับเป็นความยอดเยี่ยมของมิเกลอาร์เตต้าที่สามารถปราบปรมาจารย์อย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาซึ่งเป็นอาจารย์เขาเองได้อย่างเหลือเชื่อเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะฮะที่ไม่มองมองไม่ออกเลยว่าจะเป็นอาร์เซนอลเข้าชิงได้ยังไงนะครับแต่มันก็เห็นแล้วว่าแมนซิตี้เกมรับเขามีปัญหาจริงๆนะครับคือไม่ได้แค่ไม่เหนียวหรือว่า เอ่ออะไรนะครับแต่ว่าหนักข้อไปจนถึงรั่วเลยนะครับก็คือสามารถเสียประตูได้ตลอดเวลานั่นก็คือสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องไปแก้ไขโดยด่วนโดยด่วนเลยนะฮะในช่วงปิดซีซั่นแค่สาม week เนี่ยครับเพราะว่าถ้าหากคุณไม่แก้ไขกองหลังนะฮะฤดูกาลหน้าคุณจะเสร็จลิเวอร์พูลอีกแน่นอน นะครับคือถ้าทำแมนซิตี้เป็นบาเยิร์นเป็นบาร์เซโลนาว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็บุกยิงมากกว่าที่เสียเนี่ยไม่ได้แน่นอนในฟุตบอลอังกฤษนะครับเพราะว่าเห็นชัดๆเลยครับเขาเจอกับทีมสวนกลับเขาแพ้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชลซีเจอแมนยูเจอลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอลล่าสุดเนี่ยแพ้หมดเลยนะครับโอ้แล้วแพ้อาร์เซนอลในเกมใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าเจ็บปวดมากนะครับเพิ่งจะมีหนึ่งถ้วยก็คือลีกคัพหรือว่าคาราบาวไปก็ต้องไปลุ้นในแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ในสภาพนี้ถามว่าจะสู้เรอัลมาดริดได้ยังไงนะฮะมาดริดเองเนี่ยตัวนักเตะไม่ได้ดีเหมือนสมัยก่อน ไม่ได้มีโรนัลโดแล้วแต่ว่าเออพวกเขามีสปิริตทีมแล้วก็ระบบทีมที่ยอดเยี่ยมโดยซินเนดินซีดานนะครับอ่ะมาครับคืนนี้ครับแนะนำเลยครับเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช ดอท คอม ครับเว็บไซต์นี้การันตีเรื่องของฟุตบอลแล้วก็มีให้ดูถึงห้าค่ายลองเข้าไปได้เลยฮะ ยูฟ่าสโบและก็ MaxBet นะครับลองเข้าไปดูกันได้แล้วก็มี คำถามและแอดไลน์มาได้ครับ แอท ทีเด็ด เก้าศูนย์ เอส ตรงนี้นะฮะวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอกับเชลซีในฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบรองคู่ที่สอง เอาตรงๆเลยฮะไม่ได้เจอไม่ได้แก้เคสแต่อย่างใดคู่นี้มองออกยากมากเพราะว่าแมนยูก็ ดีมากนะครับสิบแปดเกมไม่แพ้ใครแต่เชลซีเองก็ดีไม่แพ้กันครับแม้ว่าจะมีหลุดแพ้ไปบ้างแต่ข้างหน้าครับโอลิเวียชีรูนะครับทัมมี่อับราฮัมลงยิงได้ตลอดจอร์จินโญ่เมสันเมาส์โควาซิชยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับเกมรับก็แน่นขึ้นเมื่อมีอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับจะจับคู่กับคริสเซนเซนหรือเคิร์ซูมาอย่างน้อยก็มีหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ยังมีอัสปิลิโกยต้าเดี๋ยวต้องดูว่าจะเอามาร์กอส อลอนโซลงไหมค่ำคืนนี้ครับราคาต่อรองมันมีออกมาแมนยูไนเต็ดต่อเล็กน้อยกับราคาเสมอ บอกแบบนี้ชอบใครเชียร์ทีมนั้นถ้าชอบเชลซีก็เชียร์เชลซีในราคาเสมอไปถ้าชอบแมนยูเชียร์แมนยูในราคาเสมออย่าเอาราคาต่อรองนะครับก็คืออย่าต่ออ่ะถ้าต่อเสียตังค์แน่เพราะเดายากว่าใครจะชนะผมเดาแบบนี้ว่าเก้าสิบนาทีกินกันไม่ลงจะเสมอ ศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่งหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปต่อเวลากันในเวมบลีย์ เพราะฉะนั้นในราคาต่อรองมาแบบนี้ถ้าหากจะเชียร์ทีมไหนถ้าแมนยูต่อให้อยู่เชลซีแต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าผมเป็นแฟนแมนยูก็เล่นแมนยูไปแต่ว่าก็ในราคาเสมอนะเดี๋ยวเพื่อเสมอจะได้ไม่ไม่เสียสตางค์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จัดไปในเวลาเก้าสิบนาทีกินกันไม่ลงครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับในขณะที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเลสเตอร์เจอกับสเปอร์ครับเล่นในบ้านของท็อตแนมวันนี้ผมบรรยายด้วยสามทุ่มครึ่ง พี พี ที วี ช่องสามสิบหกผมมองว่าคู่นี้เนี่ยสเปอร์มีราคาต่อรองที่ดีกว่าแต่เลสเตอร์ไม่น่าแพ้ครับยังไงเลสเตอร์ต้องมายื้อยื้อในนัดสุดท้ายที่เจอแมนยูเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ผมว่าสเปอร์กินเลสเตอร์ไม่ลงจะออกที่ผลเสมอเช่นเดียวกัน และก็คู่สุดท้ายพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเอ่อบอร์นมัธทีมหนีตกตกชั้นเจอกับเซาแธมป์ตันผมมองว่าแม้บอร์นมัธจะถล่มเชลซีมาสี่ถล่มเลสเตอร์มา สี่หนึ่ง แต่คืนนี้พวกเขาจะไม่ชนะเซาแธมป์ตันครับเซาแธมป์ตันมีเกมสวนกลับที่โดดเด่นเพราะฉะนั้นคืนนี้ผมว่าจะเสมอสามคู่เลยครับบอร์นมัธเสมอเซานะครับเอ่อสเปอร์เสมอกับเลสเตอร์และแมนยูเสมอในเวลากับเชลซีนี่คือเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช ดอท คอม นะครับอย่าลืมแอดไลน์เข้ามาคุยกัน แอท ที เด็ด เก้าศูนย์ เอส ขอบคุณมากสำหรับคำแชร์สวัสดีครับ